ตำพริกเทียมลงไปแล้วก็ตามด้วยเศษมะฮุ่ง นี่แหละคือเมนูเด็ดประจำครัวพี่บอยครับ หัวใจเด็ดก็คือปลาแดก ชมครับ หาทัพพี่ยังบ่มีมาที่นี่ เห็นแล้ว
เต็มสายตาคนก็
บ่มีหนอนให้เราได้ครับแต่ก็ปลาแดกพี่บอยเขาเห็นอะไรขาวๆหนึ่งแล้วสั่น แต่ซูมือบ่มีแล้วสะอาดครับหอม
จึงได้อรรถรส ใส่นอนพร้อมได้อรรถรส
ของแท้ต้องมีหนอนเขาวะ
ปลาแดกบ่มีหนอนบ่แซ่บ
แต่นัวดีดีปลาแดกเฮียนไผนี่บ่คือกันเด้แต่ละเฮียนนี่ อย่างไดก็บ่คือ แซ่บแตกต่างกันไปแล้วแต่รสชาติ แล้วครับอายิโนโมโตะเฮาลงสู่สนามอีกแล้ว
เอาคือโลลงไหลครับ
นั่นแหละ ขาดบ่ได้ครับทุกงานตรงนี้ส้มตำ อันนี้มันได้พี่หยิบเลยบ่
ล้างกัน
ตัวงานกลุ่ม
ถึงมาวัด
บ่ ยำเลยบ่ โอ้ยใส่ตำหูมันบ่สดเลยมันบ่เต้นมันบ่เบิ่งเลย
กินตักเลย
ส้มตำ บ่บักเอิกมาตำใส่ลองมึงเลยพี่นี่บักเอิกดูบ่
มันเป็นนาน
ฤดูมันยังมีบ่
พูดละเขาเคี้ยวเขา
ชิมมาชิมมา ชิมให้เบิ่งนะ
ซิ
รสชาติพี่บอยเลย
มทำไม
ผมว่าแซ่บก็ว่าแซ่บเด้ เออ ยังไง
ครับ
ไม่จักบ่ดีไหม
ซิมมาลด
ต้องผมเอง ตอนปลาหมึกแซ่บบ่พี่พี่วิริยำปลาหมึก เปิดปลาหมึกอันแช่น้ำปลาอยู่บ่พี่ <laughs> เออจังได๋ซั่น
ยำหมึกนี่แหละที่แกต้ม
ยำหมึกเนาะ แบบราดน้ำซอสซีฟู้ด แล้วจับดอกเข้มข้นครับ เติมน้ำไปอีกตั้งแต่ไปทางเขาปลาแดกหลายแล้ว
จะเรียกอะไรล่ะ
สุดยอดความนัวปลาแดกครับตามด้วยผักลวก ชอบมากๆเลย ไปเลยครับ จัด เออมันอยู่หลังห้อง ผู้ขอนห้อง
แบงไอ้แบง ยกข้าวไปลูก
เสร็จเรียบร้อยครับรอเบิ่งตอนกินครับ ครับกับข้าวบ้านพี่บอยมื้อนี้ครับมื้อนี้
เออกินไปเรื่อยๆก็ยังไกลอยู่
บ่ทันได้กินเป็นคนนี่
ว่ามันก็หอดง่ายแต่ไปเรื่อย
วันนี้เจอกับน้องบูมสุดหล่อนะครับวันนี้
ถ้าได้กินในคนท่าน นั่นอยู่ เจ้าทาตัวว่า
ไปมาถามเขาอย่าง
ไอ้ซิมให้เบิ้งว่าเดี๋ยวมานั่งเร็ว
ธุระเขาหลายอยู่ เราสิคุยโทรศัพท์แล้ว
เออ
ไม่ว่าอยาก
เอาซิมให้เบิ้งจะคำแหน่
ข้าวบวชมาเฮ็ดจังไดติ
ปวดหัวอยู่นี่
ว่าอยากยังไงอยู่นี่อีพ่อเฮ็ดแซ่บบ่มื้อนี้ ยำหมึกนี่
บักแขวไปทางไหนล่ะ
ครับซิมกันครับ
มันย่ำมันไม่ได้นั่นเทศบักห้าน่ะ
เอาตัวที่แรกตัวไปกันแล้ว
เอากิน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  เอาขึ้นมากิน
พ่อเอาน้ำให้บอม
เอา เอาสันเอา
แซ่บ
แซ่บคักครับห่วย
เจ็ดเอาบักขางมากเลยนี่ก็เลยเจ็ด
ทางไล่บ่
เดี๋ยวสมปลาแซ่บ
แซ่บ
ไอ้เอามาแต่ฟังน้ำฟังคุณเด้อน้องสี
ขาดบักเยอะเหมือน
อ่ะมีไป
บ่ายยังบ่าย
ปลา อย่างบ่ ปลาตองบ่ส้มปลาตอง
สุปปะตอง
อ้ายมันมาได้ปุ่นมันเลยมาฝาก
สุปปะตองครับ
โอ้ไปหอดเขาจะตีเพื่อนไหม
นี่บ่ครับโคโยตี
นั่นนี่
มันจะนอนหมดแล้วโคโยตี
กูอยู่เต่า
เออจังบ้านน่ะนะ
บ่ตีแล้วมันเต่าแล้ว
ให้ว่าเขาบอกว่ามี3 ปีพร้อม
อ่า
ห่วย
เอาเสือหมด
เอาห่อนครับ
มาเศร้านี่พากันได้ ขอทงอย่างนี่ฝากลูกศิษย์ไปท่าน
เออ
เขาไป
เดี๋ยวไป
บินหวานโอ้หมูเขาจะว่าให้ครับแต่หวาน
ว่าเขาเข้าบ้านเยอะ
ไป
โอ้เขียวงานตัวนี้
แล้วแค่สิ
ประเทศเสาหวานเนี่ยมันหมดอ่ะ
อืม
ตำพี่บอยครับปลาแดกแซ่บ
เขาก็ คอย
มันอยู่บ้านเมียมันอยู่ไสก็ได้
เต็มที่
บ้าน
มันแล้วไป
มันอยู่บ้านเมียมันอยู่บ้านเมียมันอยู่บ้าน
แต่ว่าพี่น้องทางพุ่น มาว่าให้เฮา
ไม่
ว่าอย่างมือสำคัญ บ่ไปเนาะมือไปส่งสการพระเจ้า
เออ
ว่า
เฮาไปได้ตักบาตรพระเจ้า
ไปส่งก็บ่เห็นว่าเพิ่นลุกขึ้นมานั่งคุยนำเฮานี่แหละผู้ส่งก็ได้
ก็จังว่าหมู่เขาเว้า
ใช่แล้วถ้าได้เข้าบ้านเยอะ
ลุ่มมันนั่นล่ะ
มาเปล่าเนาะ
เอาเวลาเดี๋ยวเงิน
มันยากมันมีธุระมันก็มีอยู่
ตามเบิร์ดไม่กูนะ
สุดยอด
โอ้เขาบอกตัวนี้คือเมียเฮา คือเขา
เอา
บอกอยู่หั่นน่ะมื้อนั้นน่ะ
อีหลีแล้วเฮาคนเว้าตรงใช่ได้
แม่น
เอาซะแล้ว
เว้าห้ามเทื่อหัวมุดลงขี้ดินเลยผู้ถือว่า
เดี๋ยว
แม่น
กันบ่หลายแล้วก็เป็นเมาละ
นี่ครับกลุ่มสด
เอาเอาซะเลยอ่า
เอาเจ๊เนาะ ไม่เลย
ยืมซ่อนนะพี่นี่ตั้งบะกันนะ
ไอ้มูด มากินมาเจ็ดเอ้ย ครับเดียวก็ได้ตัวแซ่บตัวสมปลาเลยนะ
ครับ ทันเทพ
เออ
ตำกุ้งครับ
บ้ามันก็บ่กินนะวะ
กุ้งโคโยตี้
กลางมุ้งขั้นเล่นไม่ธรรมดาเจ้า
แม่นบ่
บ้านมันสีกันเนาะ
โอ้ย ว่าอีกอันนี้ก็ได้นี่
กลางมุ้งเนาะยามแมงวันเขา พระเจ้าเฮ็ดสะอาดอยู่ พระเจ้าเป็นโอท็อปของพระเจ้าคนเดียว เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเนาะ
ผมนั้นก็ว่าสิเมียเอิ้นพูดแม่ขายอยู่รถผมเรียกว่ากินนั่น
มึงใส่
เมียบ้านนั่นแหล้ว
อ้าว ไม่เคยนอนที่บ้าน
บ่มันบ่แม่นซั่น
นอนแม่นสามหมอคนเดียว
เฮาบ่ได้เก่งคือบักซานนี่พ่อเฒ่าโตเด้
โอ้ยอย่าเว่านั่นเลย เขาเอิ้นอิหยัง
เรื่องอาบผู้นำ
แล้วเนาะหลับ
โอ้ย คือนอนหลับว่ะ
เมียเขียดเมียขายตีตุ่มเลยว่ะ
มันเป็นยังไงกัน
เดี๋ยวผมสิเปิดช่องของพ่อบอยไอ้มึง รอสักแป๊บครับ เป็นเกมด้วย
โอ้ย หมอน่ะคือบ่มากินว่ะ
เดี๋ยว
นี่เมนูแกมเราสุดยอด
โทรอย่างโทรกระดอกกระเดียแต่โทรศัพท์ เวลางานคือเวลางานพักผ่อนคือพักผ่อนในโทรกระดอกกระเดีย น้ำกินก็กินแล้วก็
เด็ด เอาแม่บอกลาพี่
ตักไปครับ
เดี๋ยวสิตักให้
สุดยอดแซ่บเลยเมนูนี่สุดยอด
สังเกต ห่วย มันก็สิแซ่บตัวกันป่านนี้แล้วเนาะ เอาจิตเอา โอ้ยคือติดสอดมากว่ะ
น่าได้กินจับเลยป่ะครับน่าได้กิน หาโดนมา
นั่งโพธิไฟ
หวานแซ่บเลย
โอ้ยช่วงนี้เก็บบ่เท่าอีตัวนี้ บอกอยู่เบิ่งค่าเขาก็
อ้าวเอื้อนอิ่มแล้ววะ อ้าว ไปลักกินอย่างไร ปิดบ้านฝั่งโน้นลงก่อนลุงปิด
ขึ้นไปเกียร์
ยังบ่ดึกได้อยู่ 3 ทุ่มนึง 2 ทุ่มกว่าๆเนี่ยยังไม่ถึง 3 ทุ่มหรอก
กินไหมกินไหมกินข้าว
ก็สิบ่มักกินแบบว่า
เอาอันไอ้นั่น เราซื้อมาอะไรป่า ส้มปลา
ว่ามัน
ส้มปลาตอง
เอาตังค์ให้ป้าเดียนด้วยเด้อ100ค่าส้มปลา
ใช่ป่ะไก่ ใช่หรือเปล่า
แซ่บตัวเนาะ
ส่งบ่ได้
สมปลา
ส่งไปบ่เห็นเป็นส่ง
ครับขออนุญาตหาตอนปลาแดกก่อน เฮ้ยเจอแล้ว โอเคเจอโอเคแป๊บนึง ครับมือ ย่ำมือเขาต้องกินครับ
คือพ่อ
เซติมลิง
อยู่น้ำพ่อน้ำแม่แต่ผมแต่มาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแม่
ผู้ใด
ผักบุ้งสิว่าไปเก็บน้ำหนองตามาลวกกินกับ
ส้มปลา มาลัดนะครับ
ดำหน้าขึ้นมาว่ะ
ว่า
แซ่บคักว่ะ คือเหมือนมันเฒ่าเนาะกินหยังก็บ่แซ่บ
โอ้โห
เมื่อกี้เป็นวัยรุ่นนะว่า กินกับบักข้อกับปานนี่วะครับ
แม่นี้แบบผักบุ้งแซ่บกว่าผักมันเรื่องอีกความมันเรื่องมันจะแข็งไหม หรือมันนุ่ม
ซุมื้อกินหยังก็บ่แซ่บ
แซ่บมากครับ
แต่ว่าดีบ่
เราให้น้องบุ๋มชิมให้เบิ่งจักอัน
เจ๊ กิน จะบึกต้องนอนได้
แล้ว
ไง
คันเขียวบ่ดีมันยำคันยำบ่ได้มันบ่แซ่บเนาะ
เออนั่นละ หมู
เหมือนกัน
เฮ็ดมาแซ่บแท้
อืม
มันแซ่บอยู่มันน่ะยำบ่ได้คันยำมันปวดอยู่ เป็นที่
ค่อยๆเลี้ยวให้
เพราะว่า
เออนั่นละ
อีกคำหนึ่งครับเอาอีกคำหนึ่ง
พวก นั่นเฮาเนี่ย
ผักหมัก แล้วมันจะเหี่ยวมันจะ แข็งจักหน่อย
พวกว่าเราโทรมาหาอีกบุบุญ ไม่ใช่หาน่ะ
หนังสือแล้วอยู่นี่เราลืมเอาไว้ ตอบสุด
หาเม็ด
เอาเฮาได้ไปถามเม่นตาสั่ง เราเคยมาอยู่บ่ว่าซั่น ลาตาสั่งเอาอีตัวบ่เคยมานะครับว่ะ ห่วย บ่เดียว
แล้วแตกฟ้าๆกันเนาะ
ตัดใหม่หมดเลยบ่ได้ตัดใหม่ของเลย
บ่เดียวหรอกบักโดนเติบมัน เขียนเอาเองนี่
ดูเหงื่อเหงื่อ
ตัดใหม่มาขาย
เหงื่อเต็มหน้า
ตาสั่งตายเขียนเอาเอง
มันแซ่บเนาะน้องบุ๋ม
คันใดมา ให้เฮาบอก
ชิมตำบักหุ่งพ่อหรือวะ
ทะเบียนนะ
หืม
ของพ่อครับของพ่อเกณฑ์นี่แหละ ทุกมันว่าขอไข่งองูอย่างนี้สิบอกทะเบียนเขาเจ้าไปโอ้
แซ่บมากครับลวกผักตำบักหุ่ง เอาบุ๋มพี่เบิ่งยาง
มันเป็นหายแท้ว่ะ
เอามา
เอายัง
แต่เจ้าห้าก็เฝ้าห้ากิน
หยิบเอง
ไม่จะถีเมีย
อ่ะ อยากไปสาม
นั่นเมียหายมัน
มีไฟผูกแขนพร้อมเนี่ย
มาก็มีจัด
เดี๋ยวจะเชื่อ
โอ้ยเสียพร้อม
เชื่อมันจะเชื่อมัน
กินเพชรได้สบายรุ่นนี้ มาตรฐาน อีสานของแท้ ผมหายครับ ปะตอง
ซื้อรถทัวร์เขาไปขับนะนู่น7-8 แสน นั่นบ่ ฮะ
ครับเดี๋ยวไม่ขึ้นมา บอกเลย
สิบ่ชวนแต่หมู่ไปเที่ยวบ่
<laughs> บ่เหลือแล้ว
บ่ถ้าซื้อรถทัวร์